นี่เลยครับกิจกรรมใหม่ FIFA Online สี่ Collection ยี่สิบสอง ยู ซี แอล กิจกรรมดีมีคุณภาพมาอีกแล้วครับผม สวัสดีวัยรุ่นชาว FIFA Online สี่ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมนี้เลย Collection of ยี่สิบสอง ยู ซี แอล นะครับ ก็กิจกรรมนี้มันจะคล้ายๆกับตัวของ Power Up นะ ก็คือเอาตั๋วไปแลกแลกการ์ดมา ถ้าได้ตั๋วถึงตามที่มันกำหนดอะแล้วก็มีกิจกรรมที่สะสมเหรียญนะ แลกเหรียญครบเท่านี้เท่านี้ก็จะได้ไปนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะ ที่มันเป็นไฮไลท์ก็คือมันเป็นการ์ดปีใหม่เนาะ ก็คือปี เอช จี Home Go นะครับ น่าสนใจมาก โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแลกกันเลยนะ ก็เดี๋ยวแลกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญ โอเค ยืนยันกันแลก ไม่รู้ว่าจะถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะ เจ็ดตัวเนี่ย โอเค ไป เดี๋ยวเราลุยกันทีละสิบเลยเนาะ go โอ้ ไม่ได้ตั๋วเนี่ย มันไม่ได้ตั๋ว โอ้ โอเค ต่อ เฮ้ย ได้มาสองตั๋ววะ ต่อ หนึ่งตั๋ว โอ้โห มันจะถึงไหมเนี่ย เออ หนึ่งตั๋วถึงอยู่ หนึ่งตั๋ว โอ้ ไม่ได้ตั๋ว โอ้ แต่ได้ โอ้ ได้ร้อยสิบมาบวก multi-class นะ แต่ปี Home Goal ผมว่าเป็นปีที่น่าสนใจนะ แบบพวกรัดฟอร์ดอะไรเงี้ย เออ โอเค ไปต่อ โอ้ ไม่ได้ตั๋วชิบหายแล้ว โอ้ ไม่ได้ตั๋ว ไม่ได้ตั๋ว โอ้ ไม่ได้ตั๋วเลยนะ เอ๊ะ ขาดอีกนิดนึง ทำไงดีนะ โอเค เดี๋ยวกดไปให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย ได้ตั๋วหนึ่งว่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มาหน่อย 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 โอ้ ขาดไปตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปใส่เพิ่มอีกนิดนึงเนาะ เพราะมันขาดอีกตัวหนึ่ง มันจะได้การ์ดนี้มานะ บวกแปดมาเนาะ จะได้ลุ้นกัน โอเค แป๊บ ขอตัวสักครู่ครับ โอเคครับ ผมไปจัดมาเพิ่มอีกนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราแลกกันเลย ขอให้ได้ตัวนะครั้งนี้ อึ๊บ โอ้ ไม่ได้ตัว โอเค แลกต่อ โอเค แลกไปยี่สิบเหรียญเลย ไป ไม่ได้ตัวว่ะ จะรอไปเนี่ย โอ้ ไม่ได้ตั๋ว เวรกรรมละ ตายละ ตายละ แย่ละ โอเค สองครั้งสุดท้ายเนาะ ถ้าไม่ได้ตั๋วก็ไม่เอาละ บวกแปด โอเค กดเลย ฟึบ โอ้ เวรกรรม เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย มีบวกแปดมาว่ะ มันตีขาด เอ้ย เอาเรื่อง โอเค ครั้งสุดท้าย ไป โอ้ ตั๋วไม่มานะ โอเค เหลืออีกสามครั้ง โอเค ได้ตั๋วแล้ว สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราได้อะไรกันบ้าง ตอนนี้ผมมีอยู่ หกพัน เอ็ม เนาะ เดี๋ยวรับเงินทั้งหมดก่อน ได้เงินมาทั้งหมด สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ เอ็ม นะครับ ก็ไม่จำไม่ได้ว่ากิจที่แล้วได้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันน่าจะได้ประมาณ สองหมื่น เอ็ม แหละ แต่ว่ากิจนี้ก็ดีหน่อย เพราะว่ามันมีการ์ดบวกแปดเนาะ เดี๋ยวซิดูซิมีการ์ดบวกแปด มีบวกแปดหนึ่งใบ แล้วก็มีไอคอนนะ คือไอการ์ดไอคอนเนี่ย คือถ้าสมมติว่าแลกเชลครบ มันมีกิจกรรมแลกเชลเนาะ แลกเชลครบ หนึ่งพัน บาทอะ มันก็จะได้แพ็คมานะครับ หนึ่งพัน บาทมันจะได้การ์ดแพ็คไอคอนมาหนึ่งใบ มีการ์ดบวกแปดหนึ่งใบ แล้วก็สองใบเนาะ ที่เป็นไฮไลท์ แล้วก็ไอคอน สามใบนี้ก็คือเป็นไอคอนเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดใบที่ธรรมดาก่อน ใบพวกนี้ โอเคครับ บวกห้า เฮ้ย walk out walk out เฮ้ย ไปไกล โอ้ แมแฮร์รี่แม็กไกวร์ โอ้โห ตัวมีมประจำ ประจำชั้นเลยนะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวติ๊กใบที่มัน ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเปิดไปเลย walk out หน่อย เฮ้ย ยู ซี แอล เหรอ โอ้ walk out โอ้ มาแค่นี้ ใครเนี่ย แล้วก็เบนเซม่า ได้เบนเซม่า เบนเซม่ามา แต่ว่าไม่ค่อยแพงเนาะ ไอช่วง ช่วงนี้ ยู ซี แอล มันไม่ค่อยแพงแหละ ได้วาร์ดี้มา โอเค โอเค ก็ถือว่ากลางๆนะ ก็เลยปกติ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้าตัว ไอ้พวก ยู ซี แอล เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนเลยก็ได้เนาะ ยู ซี แอล walk out มาหน่อยนะ walk out walk out walk out ไปไกลๆหน่อย โอ้ ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เฮ้ย ได้สโตนมา เก้าพัน ล้าน มันราคาถูกลงปะเออ ผมว่ามันน่าจะราคาถูกลงนะ สโตนไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าเห็นหลายคนใช้นะ ก็ค่อนข้างดี walk out หน่อย walk out อยากได้รัดฟอร์ดอะ โฮมโกมาหน่อย โอ้ ได้อะไรเนี่ย บาเลนเซียนะครับ บวกห้า สองพันล้าน ก็ rate ปกติ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด เอ้ย มีกล่อง ยู ซี แอล อะไรเนี่ย อ๋อ มีกล่องพวกนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดพวกกล่องที่มันไม่ค่อยอันนั้นกันก่อนแล้วกันนะ walk out เฮ้ย บี ที บี เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย walk out ซี เอ็ม บี ที บี ใครวะ กดผิดไปโอ้ เครียดเลย หมื่นล้าน บวกแปด โอ้โห เวรกรรม เอ้ย ได้ไอคอนมาใบหนึ่ง โอ้โห ไม่คุ้มเลย กดผิดใบกู เวรกรรม ได้แค่หมื่น หมื่นล้านก็ไม่คุ้มเลยอะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ปลอบใจตัวเองสุดๆ ยังเหลือบวกแปดอีกใบหนึ่งเนาะ B Cap เอ็ม ซี อี เอส อี บี เอส แล้วก็สปอร์ต น่าจะสปอร์ตไลน์นะ บวกหก บวกห้าถึงบวกแปด ลุย บวกแปดมา สักใบหนึ่ง วอล์กเอาไป วอล์กเอาใกล้ๆหน่อย วอล์กเอา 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 อ๋อ ไม่รู้จักนะตัวนี้ โกตัวไหนวะ โอเค ช่างมัน โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน บวกแปดนะ อี บี เอส อี ยี่สิบเอ็ด B Cap บวกแปด สแตท เก้าสิบเก้า ใบนี้ ขอเดือดเดือด ไป เออ เอ้ย ปีอะไรวะ ซี ดี เอ็ม เฮ้ย ใครอ่ะ โอ้ ไม่รู้จัก ใครวะ หมื่นล้าน บวกแปด เออ เรียกว่าค่อนข้างเกลือนะฮะ กิจนี้ โอเค ใบสุดท้ายละ ไอคอน อาร์ ไนน์ มา จะได้เอาไปบวกนะ อองลีไป อองลีอยากได้อองลี ใบสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง ลุย ไป อองลี เออ บาสเตียนสไวสไตเกอร์นะ สามพันล้าน โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยว่าเราได้อะไรมากันมาบ้างนะครับ โอเคครับ เราได้รวมๆกันทั้งหมดการนักเตะประมาณห้าถ้าขายจริงๆ มันน่าจะได้ประมาณ สามสี่หมื่น เอ็ม เนาะ ใช่ใช่ประมาณ สามสี่หมื่น เอ็ม แล้วก็ได้เงินมาอีก สองหมื่นสองพัน เอ็ม ก็รวมๆแล้วประมาณ เจ็ดพัน เอ้ย ทุย เจ็ดหมื่น เอ็ม นะ สำหรับกิจนี้ผมว่ามันได้ มัน มันมีสิทธิ์ได้ลุ้นการ์ดบวกแปดอยู่นะ แต่ว่ามันก็ต้องลุ้นอีกทีว่าจะได้เปิดได้ตัวดีหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ ถ้าคลิปนี้เกิน ยี่สิบ ไลค์นะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเพิ่มอีกนะครับ ถ้าอยากดูก็กดช่วยกันกดไลค์เยอะๆด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์ก็ได้นะครับ อยากอ่านคอมเมนต์เยอะๆ สำหรับวันนี้ไปแล้ว see you again next time เจอปืนครับ